สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ท่านใดชื่นชอบนะคะ บ้านแบบมีอายุเยอะๆ เหมาะสำหรับสายรีโนเวทนะคะ เพื่อไปปรับปรุงให้ตรงกับความต้องการของตัวท่านนะคะ ต้องแปลงนี้เลยค่ะ เป็นบ้าน2ชั้นนะคะ บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ และบนพื้นที่มีบ้านให้2หลังค่ะทุกท่าน บ้าน2หลังเลยนะคะ อยู่ในพื้นที่ที่สามารถทำการค้าขายได้ค่ะ เจ้าของต้องการขายเพราะว่าไม่ได้เข้าไปอยู่อาศัยแล้วไม่มีคนดูแลต่อนะคะ แปลงนี้ 850,000 บาทค่ะทุกท่าน เนื้อที่ 136 ตารางวา พร้อมบ้าน2หลังนะคะ ตามสภาพค่ะ ตั้งอยู่ในอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้อำเภอ อยู่ใกล้แมคโคร ราคา 850,000 บาทนะคะ เรียกได้ว่าสงบสะดวกนะคะ ทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยทีเดียวค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ซื้อไว้เก็งกำไรก็น่าจะได้กำไรต่อนะคะทุกท่านแปลงนี้ สนใจเน้นโทรก่อนค่ะ เพื่อไปดูพื้นที่นะคะ จะได้ตรวจสอบเอกสารแนวเขตและบรรยากาศสภาพแวดล้อมด้วยตนเองนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ